สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหมูปิ้ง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 นะครับ วันนี้ผมก็มีเกมตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นเกมของไทยทำเลยนี่เอง ชื่อเกม Thapster นะครับ เราเข้าเกมมาเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมแนว แดนๆหน่อย นะครับ เกมแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเกมนี้เลยครับ อันนี้เป็นของไทยทำ ซึ่ง ในเกมนี้จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพลงไทยทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพลงไทยที่อัปเดตด้วยนะครับ เป็นเพลงไทยที่ ฟังแล้วสนุกมันเพราะแน่นอน แล้วเล่นสนุกด้วย แล้วมีความรู้สึกว่ายากกว่าเกมอื่นๆนะ ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งยากกว่าเกมอื่นๆเลย นะครับ เราก็จะมา ให้ดูเพลงข้างในนี้บ้างว่ามันมีเพลงอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ คิดห่อของ Body Slam นะครับ บอกตรงคาวบอยอะไรอย่างนี้นะครับ มีรักเราไม่เท่ากันของไมค์นะครับ เพลงก็จะเยอะมากนะครับ ย้ำ Body Slam เป้อารักษ์สมศรีอะไรอย่างนี้ นะครับ เพลงจะมีให้เล่นเยอะ อันนี้เป็นเพลงฟรีทั้งสิ้นนะครับ เขาจะให้เราเล่นต่อวันนะครับ วันหนึ่งจะให้2เพลงอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งแบบสมมุติว่าอย่างเพลง เพลง คิดฮอดเนี่ยครับ อย่างเพลงคิดฮอดเนี่ยนะครับ คิดฮอดเนี่ยเขาก็ให้เราเล่น2รอบเป็นเพลงฟรีนะครับ ซึ่งพอวันพรุ่งนี้เขาก็จะให้เราเล่นอีก2รอบเหมือนกัน เป็นเพลงฟรีที่เรามีโอกาสได้เล่นได้เรื่อยๆนะครับ อย่างเพลงเนี่ยวัดใจของซีรีส์ฟูก็มีนะครับ ส่วนเพลงทางด้านเพลงเสียตังค์เนี่ยเสียเงินเนี่ยนะครับ เสียเงินเติมเนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบ เพลงอัปเดตมากๆหน่อย เพลงแบบฮิตมากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีเพลงนี้เพลงนี้นะครับ ผมก็จะให้ดูไปนะครับ เพลงก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนสำหรับรายละเอียดข้างในนี้ก็จะมีเรื่องความเร็วนะครับ speed ของเพลง ก็จะมี4ระดับนะครับ มี1 2 3 แล้วก็4นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา รีวิวให้ดูเลยดีกว่านะว่ามันแตกต่างกับเกมตัวอื่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอเค ครับและเพลงที่ผมจะรีวิวนะครับ ก็มีชื่อเพลงว่าคุกเข่านะครับของค็อกเทลนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าเกมนี้มันยากอย่างที่ผมว่าจริงหรือเปล่านะครับ รูปแบบของโน้ตมันก็ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะ มันก็จะยากมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
เอ้า โอ้ ลวนเลยอ่ะ
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุที่ทำผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม Yeah ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยท้อเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ
ขอตั้งหลักก่อน หลุดเยอะเหลือเกิน
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเล
โอ้ย
ย
ต่อไปนี้จะไม่หลุดแล้วเอาจริงละ ทุย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้ ตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรัก
เอาแล้วเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วไม่หลุดแล้ว
ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและเธอที่เคารพยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ไปเลยไปเลยยาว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 ๆนี่ทำลายสถิติเดิมด้วยอ่ะ เรามาดูคะแนนนะครับ แล้วตรงนี้มันจะขึ้นอันดับบอกด้วยนะ มันจะออนไลน์ เหมือนกัน ขึ้นแบบ ฮะ อยู่อันดับ 4,000 กว่า โอเค สำหรับ เกมนี้นะครับ ผมให้ 4 ดาวเลย 4 ดาวครึ่งเลยด้วยซ้ำอะ ผมรู้สึกว่ามันมีความสนุกในตัวโน้ตของมันนะครับ ว่าโน้ตของมันนะมันไม่ได้ มีแค่มาแค่รูปแบบเดียว คือมันมีทั้งให้เรากดขึ้น มีทั้งกดลาก คือมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ความยากเนี่ยผมให้ 5 ดาวเลยจริง ๆ แต่สำหรับความสนุกอะผมให้ 4 ดาวครึ่ง ผมมีความรู้สึกว่ามันสนุกมากสำหรับเกมนี้นะอะใครที่เป็นแฟนเพลงพวกเกมเพลงอย่างนี้นะครับโหลดมาเล่นดูนะครับ โอเคสำหรับยังไงแล้วติดตามผมได้ทาง เว็บ Appgame.in.th นะครับ มีอะไรจะให้ผมรีวิวก็รีวิว คอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดได้บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ